ครับก็สวัสดีครับ ผมนายมานพราศีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4บ้านตองส้มปอย ครับประวัติการ จัดตั้งกองทุนหมู่บ้าน ของ หมู่บ้านตองส้มปอยนะครับ ครับก็หมู่บ้านตองส้มปอย ได้รับเงินทุน เมื่อปีพ.ศ. 2558 มีกิจกรรมแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน ก็มีการประชุม ประจำเดือน ทุกวันที่9ของทุกเดือนนะครับ และก็ได้บันทึก เป็นวาระประชุมถึงได้ส่งอำเภอเป็นประจำของทุกเดือนครับ กับการ มันมีหลายกิจกรรมนะครับมีกิจกรรมก็คือการ เดินสำรวจป้องกัน ในหมู่บ้านนะครับ เป็นเวรยามในหมู่บ้านเพื่อป้องกันยาเสพติดอะไรต่างๆนั่นนะครับนะแต่ว่า คือ ช่วยกันดูแลและก็ ช่วยสอดส่องดูแล คือลูกหลานในหมู่บ้านนะครับ ที่ มีกลุ่มเสี่ยงหรือว่าเล่เราเล่ว่าเสี่ยงใน ด้านยาเสพติดนะครับ เราก็ช่วยสอนช่วยเตือนหรือว่า ร่วมมือกันดูแลนะครับเรื่องง่ายๆ ครับและอีกกิจกรรมหนึ่งครับคือ กิจกรรมส่งเสริมอาชีพให้แก่กลุ่มเสี่ยงที่ว่า เลิกยาแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่มีอันตั้มเรา จะกองทุนแม่นี่จะสนับสนุน คือจะไปหาทุนให้ กลุ่มเปราะบางเหล่านี้นะครับ ได้มาได้ทำงานก็ถึง ที่ผ่านมาก็ได้มีกิจกรรม ให้ ต่างน้องๆก็ได้เสนอโครงการไปต่างปปสนะครับ คือกิจกรรมเป้าท่านนะล่าสุดนะครับ คือเป้าท่าน แต่ตอนนี้ก็คือยังดำเนินกิจกรรมต่อนะครับ เพื่อให้น้องๆก็ได้มีรายได้ในช่วงนั้น เพราะว่า เล่แล้วนะครับ กลุ่มเปราะบางนี้ปัญหาหลักๆจริง ๆ แล้วก็คือ น้องๆก็จะไม่มีงานทำคือนี่แต่ผมสัมผัสด้วยตัวเอง ตอนผมเข้ามารับตำแหน่งนะครับน้องอยาก ทุกคนมีไอเดียความคิดที่ดีมากนะครับ แต่ว่านั่นแหละเราไม่มีเอินทุนสนับสนุน แต่เนี้ยเมื่อมีช่องทางผมก็ขอขอบคุณตันตั้งพัฒนากรแต่เป็นปีเลี้ยงให้ ต่างน้องๆก็เป็นอย่างดีเลยอะคือประมาณในช่วงนี้จึงตอบโจทย์น้องๆก็ได้ดีมากเลยครับเพราะว่าน้องๆคือได้ง่ายคนบ้านๆบางทีก็แบกไม้มั่งนู่นปั๊มนู่นนี่นั่นแต่ว่าพอมีอันนี้คือน้องก็ทุกคน ก็คือเขายินดีกับโครงการนี้มา
เออนี่แดงไงยา